สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะมาอัปเดตของราคาคริปโตเคอเรนซีนะครับวันนี้วันที่ 30 เดือน 10 นะครับปี 64 นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตลาดบิตคอยนะครับพวกสกุลน้องหมาต่างๆครับว่าสามารถที่จะ ดีดกลับได้หรือเปล่านะครับเมื่อคืนก็มีการย่อตัวลงมาด้วยนะครับแต่บางตัวก็ทำกำไรได้ดีนะครับดังนั้นแล้วเราจะไปดูกราฟของพี่ใหญ่กันก่อนเลยนะครับครับพี่ใหญ่ก็คือบิตคอยนะครับ บิตคอยนะครับผมใช้อยู่โอเคบิตคอยนะครับที่ผมตีเส้น trend line ไว้นะครับก็ลงไต่มาเป็นระดับตรงนี้นะครับที่เมื่อวานตีไว้นะครับเมื่อวานตีไว้โซนนี้แค่นี้นะครับเมื่อวานนะครับแต่เนี่ยเมื่อผมตีหางยาวมามันก็ปลายหางมาลงแบบนี้พอดีเลยนะครับผมแล้วก็เด้งขึ้นกลับนะครับเป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูของ time frame ของ Day 1นะครับโอเค Day 1เขาพยายามไต่อยู่ในเส้นนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเยื้องๆออกก้างนะครับเพื่อที่จะรอครับสัปดาห์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเส้นสีแดงโซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ หวังว่าให้เป็นภาวนาเป็นแบบนี้นะครับก็แนวที่จะขึ้นไปได้วันนี้ก็วันนี้นะเลยนะครับผม 64,000 นะครับ 65,000 ดอลลาร์นะครับ 65,000 ดอลลาร์ถ้าถามว่าลงได้ไหมนะครับก็น่าจะผ่านจุด57,000 แล้วนะครับน่าจะเป็นจุดต่ำสุดใน step ที่2 step ที่ 1 คือ 29,000 29,000 ดอลลาร์ 39,000 ดอลลาร์ต่อไปต้องเป็น 49,000 ดอลลาร์แต่ตอนนี้น่าจะเป็น 57,000 นอกจากว่าเขาหลอกนะครับก็ขึ้นไปแล้วก็ทุบทีเดียวเลยนะครับ 10,000 ดอลลาร์ก็จะดิ่งลงมาแรงได้นะครับ time frame ของ week นะครับ time frame ของ week ก็ คิดว่าจะไม่ดิ่งแบบนี้ถ้าเกิดเขาแกล้งเรานะครับก็มีการเจ้าทุบเทนะลงแบบนี้นะครับก็อาจจะพรวดลงมาแถวๆนี้เลยนะครับ 50,000 นะครับหรือว่า 40,000 ดอลลาร์ถ้าไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับผมก็คิดว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะครับค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่าเขามีโอกาสแบบนี้นะครับแต่เขาเยื้องเยื้องนะครับเยื้อง นะครับเยื้องเยื้องแบบคลาสแบบนี้ครับแต่ลงแบบนี้ก็จริงนะครับแต่มันจะดันขึ้นไปแบบนี้แสดงเยื้องแบบนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าดันขึ้นไปแบบนี้ก็แสดงว่าแบบนี้ดันขึ้นไปนะครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับก็ไปจี้ 70,000 ดอลลาร์ได้นะครับลุ้นกัน 70,000 ดอลลาร์สำหรับ อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับผมโอเคครับ time frame S1 นะครับแล้วก็ rebound ขึ้นนะครับมาแถวแนวต้านโซนนี้นะครับน่าจะพยายามขึ้นไปได้นะครับดูเส้นสีนี้นะครับผมตรงนี้นะครับสีนี้นะครับแท่งเทียนอยู่บนเหนือแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ 63,000 ดอลลาร์ 63,000 ดอลลาร์เข้าไปได้นะครับผมก็อีก 1,000 ดอลลาร์นะครับก็กรอบแคบๆนะครับเพื่อนๆ time frame M30 นะครับก็สามารถขึ้นได้ M15 ก็ขึ้นมาสูงแล้วนะครับก็พยายามไต่อยู่แนวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยเป็นไส้ตำไส้อยู่นะครับเนี่ยนะครับ1 2 3 4นะครับอาจจะลงมาก่อนแล้วไปต่อนะครับผมโอเคครับ time frame day วันนี้ทั้งวันนะครับก็มองว่า ขึ้นได้นะครับเพื่อนๆนะมองว่าขึ้นได้เอาแค่ว่าสักตรงนี้ก่อน แท่งนี้นะครับแท่งดีนะครับ63,600นะครับถ้าเกิดลงมาก็ 64,000แล้วก็จะเป็นตรงนี้ 50,900นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ59,000นะครับ59,000 59,000แล้วก็ 6,000 6,200นะราคาตอนนี้ 62,000นะราคาตอนนี้นะครับพูดผิดนะครับผมแล้ว step ที่จะขึ้นไปได้ก็คืองานเดิมก็ที่ 67,000นะครับโอเคนะครับกรอบแคบๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หวังว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนะครับ 65,000นะครับแนวรับที่สำคัญก็อยู่โซนนี้เลยครับ 57,500นะครับ 57,600นะครับผมอยู่โซนนี้ทำไส้นะครับผมนับทำไส้ดึงขึ้นไปนะครับโอเคนะครับดูกันสั้นๆนะครับผมก็บิตคอยก็ยังไงก็มองเป็นแสน 100,000 ดอลลาร์ 102,000 ดอลลาร์นะครับก็ไปได้แน่นอนนะครับแต่จะใช้เวลา สิ้นปีนี้ก่อนสิ้นปีนี้ผมคิดว่าไปได้นะครับนี่มุมมองส่วนตัวนะครับแล้วแต่ใครจะตายแบบไหนก็เป็นปัญหาของเขาแต่ปัญหาของผมคือผมทนถือกำไรได้นะครับผมเพราะผมรู้ดีนะครับว่าผมไม่ขายไม่คัดทิ้งถ้าเกิดผมดอยเพราะผมเข้าใจดีว่าผมดูกราฟแล้วตอนนั้นนะครับตอนนั้นตอนไหนตอนนั้นก็คือ M เดือนนะครับเดือนนะครับเดือนมาลงถึงแบบเนี้ยพอตัดขึ้นแบบนี้ผมรู้เลยว่า อยู่ขนาดนี้ อันนี้ผมรู้แล้วผมแพ้ได้ไม่นานนะครับผมก็จะไปแบบนี้แล้วมันก็มาจริงๆด้วยผมอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ มันลงนะครับแต่ผมไม่รู้สึกอะไรตรงนี้ 29,000 เพราะผมรู้แล้วเดี๋ยวมันต้องดีดกลับเราก็ซื้อทยอยสะสมเราดูกราฟในภาพใหญ่ภาพใหญ่ไป 100,000 แต่ภาพเล็กอาจจะย่อ 60,000 70,000 ก็เป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวจะไปดูกันเร็วๆนะครับวันนี้ผมก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลแต่เช้าด้วยนะครับโอเค shibainu เราลุ้นกันต่อนะครับว่าสามารถที่จะขึ้นไปแตะที่ 67,000 ได้หรือเปล่านะครับก็เมื่อคืนทุบหลุดลงมานะครับเดี๋ยวจะไปดูของ Dogecoin ก่อนนะครับ Dogecoin ตอนนี้9บาท1นะครับลบอยู่ 4% ในการ Bitkub นะครับเพื่อนๆก็มันไม่ไปเลยนะครับไม่รู้จะทำไงแล้วนะครับก็ ต้องรออย่างเดียวนะครับมีคำว่าต้องรอนะครับรอหรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆคนไหนนะครับที่บอกกำไรหรือว่าขาดทุนยังไงบ้างบางคนขายคัดเพื่อออกมาขาดทุนเพื่อทำกำไรตัวอื่นที่ดีกว่าเช่นบางคนคัดออกมาไปซื้อชิบะก็กำไรแล้วก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆวางแผนกันเอาเองนะครับพอร์ตของคุณนะครับโอเคนะครับแนวนี้นะครับ แนวนี้นะครับตอนนี้มาอยู่ในแนวนี้อีกแล้วนะครับผมข้อแนวรับนะครับ Dogecoin นะครับผมก็ให้ผ่าน11บาท11บาท50ก็จะสวยงามมากก็ไปต่อนะครับราคาไหนก็ได้แต่นี่คือราคาที่จะไปนะครับแต่ราคาที่จะรับนะครับราคาที่จะรับสำหรับวันนี้นะครับ เมื่อคืนผมพูดไว้เท่าไหร่นะครับเมื่อคืน8บาท6นะครับลงมาจริงๆด้วยนะครับ8บาท8ผมพูดเมื่อคืน8บาท8ถ้าจะไม่ผิดนะครับ8บาท8นะครับแท่งก่อนหน้านี้นะครับลงมาจริงๆด้วยนะครับตอนนี้แท่ง แต้ง7โมงนี่คือแต้ง7โมง1ชั่วโมงนะ7โมง6โมงตี5นะครับตี5นะครับทุบลงมา8บาท6นะครับลงมาจริงๆด้วยนะครับก็หวังว่าจะ rebound ขึ้นไป10บาทได้นะครับนี่คือสำหรับ Dogecoin นะครับ M30 ก็ rebound ขึ้นแล้วนะครับเพื่อน M30 นะครับ7โมงครึ่งนะครับก็สามารถขึ้นไปแตะตรงนี้ได้นะครับน่าจะต่ำจุดผ่านไปแล้วนะตรงนี้นะครับก็พยายามสร้างฐาน9บาทตอนนี้9บาท10นะครับก็พยายามเล่นอยู่ใน10บาทนะครับเพื่อนๆก็เอาเป็นว่า8บาท6 8บาท8แนวรับ ที่สำคัญนะครับผมแล้วก็จะ rebound ขึ้นไปที่10 11บาทได้นะครับผมต้องค่อยๆไปนะครับแต่ถ้าเกิดทะลุ11บาทได้นะครับก็ไปแน่นอนนะครับผมโอเคครับนี่คือ Dogecoin นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของในกระดานของ Binance นะครับ Binance ก็เดี๋ยวไปดูของ Shiba Inu นะครับก็ ทิปทุบลงมาเช่นกันนะครับเดี๋ยวไปดูครับ1วันนะครับครับ1วันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูแต้งอ๋อใช่แต้งนี้คือแต้ง7โมงนะครับเปลี่ยนแต้งใหม่เลยนะครับผมนะครับ หวังว่าจะขึ้นไปกลบเหนือตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เช่นกันผมก็มองขึ้นตลอดนะครับ8854นะครับผมไฮที่เคยทำจุดสูงสุดนะครับแล้วหวังว่าจะวันนี้วันที่31แล้วหรือพรุ่งนี้หรือคืนนี้นะครับก็ศูนย์จะหายสักตัวหนึ่งเป้าหมายผมแต่ถ้าไม่หายเราก็มาว่ากันต่อนะครับว่าถ้ามันไต่อยู่แถวๆ 7,000 8,000 6,000 7,000 ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะทำไงต่อแต่สำหรับคนไม่มีของหรือคนยังไม่มีเงินนะครับก็พยายามดิ้นรนหาเงินมาซื้อผมก็ใจดีก็ดีใจด้วยนะครับก็ทุบลงมาเท่าไหร่นะครับเมื่อคืน นะครับ 6,000 นะครับโอเค 6,100 6,100 ตามที่ผมทำเส้นไว้เลย 6,000 ผมทำกราฟไปจริงๆเลยเมื่อวานผมจำได้นะครับว่าเส้นเนี้ย6,000 6,100 6,000 6,700นะครับก็ตอนนี้ลงมา 6,000 นะครับไม่ถึง 6,000 ดี 6,100 ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคใกล้เคียงมากนะครับผมทุบหลุดนิดหน่อยเนี่ย1ลบ 1,600 นะครับ 6,150 นะครับอยู่ส่วนนี้ทำไส้ขึ้นไปนะครับก็ price action เกิดขึ้นนะครับเมื่อ price action เกิดขึ้นก็จะเป็นแท่งนี้ขึ้นไปนะครับเผลอๆแท่งยาวเลยก็ได้นะครับไปที่ 7,800 นะครับก็ลุ้นกันตาม step นะครับแนวรับต่ำสุดก็จะเป็น 6,000 นะครับแนวรับต่ำสุดจะเป็น 6,000 นะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับ 6,000 นะครับผมว่าจะสามารถ rebound ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับแต่ time frame เล็ก time frame ย่อยนะครับก็ขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ time frame ย่อยนะครับ time frame 30 นาทีนะครับจะมาเจอที่เส้นแนวต้านตรงกลางนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าเส้นแท่งเทียนอยู่บนเหนือนี้นะครับก็จะมาเล่นอยู่แบบนี้ต่อนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือจะโชคดีหน่อยมีข่าวอะไรเข้ามาก็พุ่งเป็นแบบนี้ นะครับผมนะลุ้นกันต่อนะครับ โอเคนะครับทวน time frame ของ H4 นะครับ H4 ก็อยู่นะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับ time frame S1 นะครับตามจุดกลับตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ ตามจุดกลับตัวนั้นนี่คือเส้นแนวต้านของ S1 นะครับตามจุดกลับตัวนี้คือเรียกว่า price action นะครับผมเดี๋ยวจะมีแท่งต่อไปแท่ง8โมงต้องขึ้นแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับนี่คือของ shibainu เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าแนวรับแนวต้านอยู่โซนไหนแต่ผมเนี่ยซื้อทุกราคาผมไม่ได้ดูแนวรับแนวต้านนะครับผมก็ฝาอย่างเดียวสอนคนอื่นบอกให้รอรับนะฮะแต่ผมเนี่ยเคาะเลยนะครับความเสี่ยงแต่ละคนรับได้ไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวดู M5 นะครับ M5 เขามีการย่อลงมาตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ M5 ย่อมา 6,600 นะครับแต่เรามองภาพใหญ่นะคำว่าภาพใหญ่คือมันสำคัญมากตอนนั้นนะที่เราซื้อที่โซนนี้โอเคครับกราฟก่อนหน้านี้นะครับมันอยู่แบบนี้นะครับตามไส้ลงมาแล้วก็เป็นแท่งสีแดง นะครับเป็นแท่งสีแดง แบบนี้นะครับแล้วก็แดงแดงเขียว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  แล้วเราซื้อแถวนี้ครับแถวนี้ ซื้อเสร็จก็ราคาก็มาแบบนี้แล้วผมก็มองว่าวันที่ซื้อผมบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นลักษณะตัว U ถ้า U ก็ขึ้นแบบนี้ก็มองว่าที่ตรงนี้ฐาน5,000จำได้ไหมครับ จำได้ไหมครับฐาน5,000แล้ววันนี้มันก็ขึ้นมาแล้วแล้วมันก็ทะลุเนี่ยครับก็ราคาล่าสุดทะลุอยู่ตรงนี้เนี่ย ฐาน5,000เนี่ยแล้วก็ทะลุมาที่ 8,000 นะครับถูกต้องไหมครับ AK นี่คือความชัดเจนของเรานะครับผมนี่คือ shibainu เป้าหมาย 0.01 ดอลนะครับเป็นไปได้ไหม32 สตางค์ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับว่าแล้วแต่ใครจะคาดหวังเป็นแบบไหน นะครับผมโอเคนะครับส่วน time frame ของ week นะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรครับ time frame ของอาทิตย์นะครับเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นรูปตัว U นะครับ นะครับ ขอลุ้นกันต่อไปนะครับผม03 ตัว 03 ตัวนะครับก็หวังว่าจะดีขึ้นกลับไปที่ 7,000 8,000 นะครับวันนี้ก็ไปต่อนะครับลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันเต็มที่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับยังไงถ้ามีข่าวอะไรมาอัปเดตผมจะอัปเดตให้นะครับเพราะว่าข่าวผมไม่ได้ติดตามเลยนะครับผมไม่ได้ติดตามเลยนะครับผมไม่ได้กลัวนะครับผมไม่ได้ติดตามเพราะผมไม่ได้ตามข่าวที่เล่นมาผมดูกราฟตลอดแต่ผมก็ใจดีเพราะผมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วผมก็ทนถือนะครับจะไม่ได้เปลี่ยนกลับไปกลับมามันไม่ได้นะครับผมไปดูตรงนี้ทีตรงนี้ทีตามเขาว่าสักพัก คนตามช่องเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่านะครับเพราะว่าบางครั้งข่าวไหนที่แดงก็ทำนะครับเหมือนลุงพลนะแดงสุดท้ายลุงพลหายเนี่ยเสียจัดอีกแล้วนะครับใครที่ได้ประโยชน์ก็คือข่าวช่องข่าวนะครับประมาณนั้นเขาช่อง YouTube เหมือนกันเราก็ใจดีทำสื่อแต่ไม่ได้พูดให้ฟังนะครับนี่คือเราไม่ได้จะว่าคนอื่นนะครับแต่เราผมปกป้องคนที่ลงทุนนะครับก็อย่านิสัยง่ายๆมากนะครับผมนะครับได้อะไรมาง่ายๆเดี๋ยวคุณก็จะขายมันเองเพราะคุณไม่จำเพราะคุณซื้อมาไม่จำเป็นนะครับซื้อมาแบบคนอื่นรีบๆสุดท้ายคุณต้องขายมันแต่ถ้าเกิดชิบะคุณทนขาดทุนและกำไรมันได้เนี่ยต่อไปคุณก็จะรักและปกป้องมันได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกันสั้นๆนะครับผมหวังว่าshibainu กลับไปยืนที่ 7,000 และ 8,000 ได้นะครับผมส่วนตัวที่ผมหนักอยู่ตอนนี้มากที่สุดนะครับที่หนักเพิ่มเข้าหนักเพิ่มนะบอกจากใจเลยนะครับก็อย่ามาตามผมนะครับก็คือบอกสาวกของผมนะครับ FC ของผมก็คืออีลอนนะครับพูดจากใจนะครับอีลอนและ Baby Doge แล้วก็สตาร์ด้วยนะครับตัวเนี้ยพวกเนี้ยผมเนี่ยรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกมี sentiment เหมือนกับชิบะแล้วนะครับผมแล้วก็เหมือนกับโดสคอยในอดีตหลักการที่ผมลงทุนแบบนี้ก็คือลงทุนในโดสคอยข้อครั้ง2ครั้ง3มันไม่ใช่ฟลุกนะครับบางคนว่าผมฟลุกถ้าผมฟลุกผมขายทิ้งไปนานแล้วผมคงไม่ทนกำไรเยอะหรอกนะครับเพราะว่าเราใช้ความสามารถของตัวเองนะครับแม้แต่ภาษาไม่ได้เราก็ยังทำได้เลยนะครับผมดังนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องอะไรมากมายนะครับแค่รู้ว่าวางเงินในนี้มันดีก็พอไม่จำเป็นต้องเก่งตัดเส้นนู้นตัดเส้นนี้เข้าตรงนู้นออกตรงนี้ต้องไปเรียนหลักหมื่นหลักแสนนะครับไม่ต้องครับผมแค่คุณอยู่กับคนประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งชีวิตคุณก็จะพัฒนาไปได้นะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าผมจะประสบความสำเร็จอะไรมากนะครับแต่เพียงแค่ว่าผมทำได้นะครับทุกคนก็ทำได้นะครับพอเราเริ่มด้วยเงินหลักจาก500 บาท 1,000 บาทนะครับประสบการณ์เรา5 ปี 10 ปีสะสมมันจะทำให้คุณมีหลายๆล้านได้ในอนาคตนะครับผมฟันธงและมั่นใจเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับเดี๋ยวยังไงไว้กิ้งก้างกันมาหากันทักทายกันนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับตอนนี้ผมยุ่งจริงๆด้วยจะพยายามตอบทุกคนนะครับส่วนที่คอมเมนต์ที่เห็นใน YouTube นะครับผมก็ยังไม่ได้ตอบเลยยังไม่ได้ส่งสติกเกอร์ด้วยเลยนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่ก็ สัมผัสได้ว่าถึงความจริงใจทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปขอตัวไปก่อนนะครับว่า มีธุระนะครับแต่ตอนนี้ก็อยากให้ดูของเบบี้เหรียญอีลอนไว้นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับว่ามันจะมีอะไรนะครับ ฝากดูเหรียญอีลอนหน่อยนะเหรียญอีลอนไปตามข่าวมาหน่อยนะครับผมแล้วก็เบบี้ดอสนะครับเบบี้ดอสนะครับผมนะครับก็รู้สึกว่า จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับความรู้สึก sentiment แต่มีอะไรสักอย่างเนี้ยผมได้จัดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วแต่ไม่จะตัดซื้อขายแบบไหนแล้วแต่นะผมไม่รับผิดชอบนะครับว่าคุณกำไรหรือขาดทุนนะครับผมนะครับบางคนหาว่าผมเน้นแต่เหรียญลักษณะนี้เอาผมลงทุนแบบนี้สไตล์แบบนี้ครับผมลงทุนในหุ้นนะครับที่แบบนี้เหรียญแบบนี้บางคนก็ลงทุนเอด้าบิตคอย Ethereum ก็ลงทุนไปดิทุกคนรู้ว่าดีนักลงทุนมืออาชีพรู้ว่าดีแต่สุดท้ายเขาก็ดอยได้เหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วผมบอกแล้วเสมอว่าจะให้ผมลงทุน ADA Bitcoin ETH ตั้งแต่วันแรกที่ผมก็ลงทุนผมบอกว่าผมเลือก ลงทุนพวก Bitcoin Ethereum ADA ผมไม่ได้ว่านะครับอยากลงทุนให้ได้ 200% ตัวนี้ผมมาเลือกลงทุนชิบะให้ได้ 1,000% ดีกว่าเร็วกว่าด้วยถูกต้องวันนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มากกว่า 1,000% ด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดปุ่มกระดิ่งติดตามไว้นะครับผมอัปเดตคลิปเกือบตลอดเวลานะครับดังนั้นแล้วแค่คุณกดถูกใจอย่างเดียวหรือคุณไม่คอมเมนต์สักพักช่องผมมันจะหายไปจากคุณนะครับผมนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยากให้ไปขึ้น 7,000 8,000 นะครับก็สู้ต่อไปนะครับต้องทนแบบนี้ได้นะครับทนนิ่งๆออกจากหน้าจอไม่ต้องสนใจข่าวอะไรมากมายนะครับผมนะครับไม่ต้องรู้ช่องผมก็ได้แต่ผมบอกว่ามันจะไปไกลแค่นั้นแหละนะครับขอบคุณนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ